21 วันเปลี่ยนตัวเองให้เป็นแบรนด์และพิชิตความมั่งคั่งร่ำรวยไปด้วยกัน วันนี้นะคะถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยจากการสร้างตัวเองให้เป็นแบรนด์ คุณจะต้องพูดกับตัวเองซ้ำๆบ่อยๆซ้ำๆบ่อยๆ พูดด้วยความเชื่อมั่นว่า ฉันจะประสบความสำเร็จ ฉันจะมั่งคั่งร่ำรวย พูดแล้วเติมพลังบวกเข้าไปอย่างเต็มที่ในจิตใต้สำนึกของคุณ แล้วหยุดที่ผลลัพธ์ที่คุณต้องการที่คุณปรารถนา บอกกับตัวเองไปเลยค่ะว่า ปีนี้เป็นปีของฉัน ปีนี้เป็นปีที่ฉันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ยิ่งใหญ่ ให้โอกาสกับตัวเองฝึกพูดในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ฝึกพูดในสิ่งที่ตัวเองปรารถนา และเชื่อมั่นเต็ม 100% เลยว่าทุกอย่างในชีวิตของคุณมันเป็นไปได้หมด ทุกสิ่งที่เราต้องการ ทุกสิ่งที่เราปรารถนา จงพูดกับตัวเอง ในสิ่งที่เราอยากจะได้ ในสิ่งที่เรารู้สึกดีและมีความสุข เช่น ดานิตา ปีนี้เป็นปีของเธอนะ เป็นปีที่เธอจะสร้างความยิ่งใหญ่ และช่วยเหลือผู้คนมากมายมหาศาลให้เขาได้เปลี่ยนแปลงชีวิต ให้เขาได้ลุกขึ้นมาสร้างตัวเขาให้เป็นแบรนด์ ให้ประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ดานิตา ปีนี้เป็นปีที่ทรงพลังที่สุดสำหรับเธอนะ มันจะเป็นปีที่เธอประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ทุกวินาทีของเธอจากนี้ไปเธอจะเติบโต เธอจะมั่งคั่งร่ำรวยมหาศาล แล้วเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า ดานิตา ปีนี้เป็นปีที่เธอจะสอนผู้คนให้เขาได้เปลี่ยนแปลงชีวิต ให้เขาลุกขึ้นมาสร้างตัวเองให้เป็นแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จไปทั่วโลก ทุกคนที่ได้เจอเธอล้วนมั่งคั่งร่ำรวยและมีความสุขกันทุกคน ทุกคนที่ได้เรียนโปรแกรม East Branda Me ล้วนเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จกันทุกคนอย่างน่ามหัศจรรย์ใจ ดานิตา เธอมีลูกศิษย์ที่เป็นกัลยาณมิตรมากมายทั่วโลก บุคคลเหล่านี้ล้วนลุกขึ้นมาสร้างตัวเองให้เป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก ดานิตา รอบๆตัวเธอมีแต่คนดีๆ ที่เป็นนักปราชญ์เป็นราชบัณฑิต มีแต่คนที่ฝันใหญ่ มีแต่คนที่เขาประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวย และพวกเขาเหล่านั้นล้วนเปลี่ยนแปลงชีวิตเมื่อได้เจอเธอ พวกเขาเหล่านั้นสร้างตัวเองให้เป็นแบรนด์ที่ยิ่งใหญ่ พวกเขาเหล่านั้นเป็นกระบอกเสียงชั้นดี ที่เราจะสั่นสะเทือนด้านดี และมั่งคั่งร่ำรวยไปด้วยกันมากมายทั่วโลก ดานิตา ปีนี้จะเป็นปีที่เธอมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง เธอสวย เธอรวย เธอมีออร่า เธอเป็นดารา ครอบครัวของเธออิ่มหนำสำราญ มีความสุขเจริญรุ่งเรืองอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ดานิตา ปีนี้เป็นปีที่เธอส่งต่อให้ครอบครัวมากมายมหาศาลทั่วโลก ให้เขาได้เปลี่ยนแปลงชีวิต ให้เขาได้เจอปาฏิหาริย์แห่งชีวิตอย่างง่ายๆ สบายๆ ให้เขาได้มีอิสรภาพทางการเงินอย่างสมบูรณ์แบบ และมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยอย่างมหาศาล เริ่มต้นทุกๆวันด้วยการพูดกับตัวเองแบบนี้ พูดในสิ่งที่เราต้องการ พูดด้วยความเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราพูดคือความจริงในชีวิตของเรา ลองดูนะคะ เลิกฟังเสียงภายนอกที่ทำให้จิตใจของคุณไม่มีความสุข เลิกฟังเสียงเล็กๆที่คอยบอกภายในตัวของคุณว่าเธอทำไม่ได้หรอก เธอไม่มีความรู้ เธอไม่มีความสามารถ เลิกฟังเสียงที่ทำให้คุณเกิดความรู้สึกท้อแท้หมดหวังหมดกำลังใจ เมื่อคุณรู้ตัวแล้วให้พูดกับตัวเองใหม่ กอดตัวเองให้แน่น แล้วพูดว่าฉันขอโทษนะ ที่ฉันไม่ดีกับตัวเอง ฉันขอโทษนะ ที่ฉันพูดกับตัวเองแย่ๆเสมอมา ฉันขอโทษนะ ที่ทำให้ฉันไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง วันนี้ฉันได้เรียนรู้แล้ว ฉันเข้าใจแล้วว่าที่ผ่านมาฉันทำร้ายตัวเองมากขนาดไหน ฉันไม่เคยรู้เลยว่าพลังคำพูดของฉันทำร้ายชีวิตของฉันมากมายขนาดนี้ ฉันขอโทษนะ วันนี้ฉันได้เรียนรู้แล้ว ฉันได้เรียนรู้กับครูดานิ ที่สอนโปรแกรม East Brandami โปรแกรมระดับโลกที่สอนให้คุณเป็นแบรนด์ ฉันเข้าใจแล้ว ฉันรู้แล้วนะว่าฉันสามารถที่จะสร้างตัวเองให้เป็นแบรนด์ที่ยอดเยี่ยมได้ ฉันมีขุมพลังที่ยิ่งใหญ่ให้กับตัวเองเสมอมา ฉันเชื่อมั่นในตัวเองว่าฉันทำได้ ฉันทำได้ ฉันทำได้ ฉันขอโทษจากหัวใจนะ และฉันตื่นรู้แล้วว่าจากนี้เป็นต้นไป ฉันจะให้คำพูดที่ดีกับตัวฉันเอง ฉันจะให้คำพูดที่ดีกับหัวใจของฉัน ฉันจะพูดทุกคำพูดที่สร้างสรรค์กับสมองและความคิดของฉัน ฉันจะสั่งการทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นโปรแกรมชั้นดีกับตัวเองในทุกๆวัน ฉันพร้อมแล้วที่จะใส่พลังคำพูดให้กับตัวฉันเอง เพื่อดึงดูดสิ่งราวดีๆ เรื่องราวดีๆ เงินทองมากมายมหาศาลเข้ามาสู่ตัวฉันอย่างไม่มีวันหมด จากนี้ไปฉันคือผู้สร้างชะตาชีวิตของฉันเอง จากนี้ไปฉันจะสร้างสรรค์คำพูดที่ดีให้กับตัวฉันอย่างยอดเยี่ยม จากนี้ไปฉันจะลิขิตชีวิตของฉันเอง จากนี้ไปฉันจะพูดคำพูดสร้างสรรค์ในทุกๆด้านให้กับชีวิตของฉัน ไม่ว่าครูดานิจะพูดอะไร ให้ทุกคนพูดตามครูดานินะคะ เวลาที่ครูดานิพูดอะไรไป ให้คุณรู้สึกซาบซึ้งและมีความสุข และรู้สึกว่ามันสั่นสะเทือนจนขนลุกแบบมหาศาลเลย ขอโทษนะ ที่ฉันมองว่าฉันไม่สวย ขอโทษนะ จริงๆแล้วฉันเป็นคนที่สวยในแบบของฉัน ขอบคุณเส้นผมของฉันทุกเส้นที่งดงาม ที่ทำให้ฉันสวยและมีออร่าและเป็นดาราที่มีชื่อเสียงโด่งดังในทุกๆวัน ขอบคุณหน้าตาของฉันนะ ที่สวยเป็นเอกลักษณ์ เฉพาะฉันเท่านั้น ขอบคุณรอยยิ้มของฉันนะ ที่ทำให้ฉันสร้างความสุขให้กับผู้คนบนโลกใบนี้ จากนี้ไปน้ำเสียงของฉันจะเป็นน้ำเสียงที่มหัศจรรย์ที่ทรงพลังในการพลิกชีวิตผู้คนนับล้านล้านคน ขอบคุณคอของฉันนะ ที่เปล่งเสียงที่ทรงพลังและสะกดจิตคนทั้งโลก ขอบคุณมือของฉันนะ ที่เรารักกันและดูแลกันมาตลอดเวลา จากนี้ไปฉันจะใช้มือคู่นี้ในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆที่มีคุณธรรมให้กับโลกใบนี้ ขอบคุณหัวใจของฉันนะ ที่รักและดูแลกันตลอดเวลา ขอบคุณหัวใจของฉันนะ ที่แข็งแรงและเต้นทุกนาที จนฉันได้เจอคลิปดีๆที่มหัศจรรย์คลิปนี้ ฉันพร้อมแล้วที่จะอยู่เคียงข้างเธอในการเต้นทุกจังหวะแห่งความสุข แห่งการสำนึกรู้คุณ แห่งความเบิกบานในจิตใจของฉัน ขอบคุณอวัยวะภายในตับไตไส้พุงหลอดเลือดของฉัน ที่ดูแลฉันรักฉันในทุกอนูเซลล์เป็นอย่างดี จากนี้ไปฉันจะดูแลเธอให้ดีเช่นเดียวกัน ขอบคุณหัวเข่าของฉันนะ ที่เป็นข้อต่อที่ยอดเยี่ยม ทุกกระดูกทุกข้อต่อของฉัน พวกเธอทำงานได้ดีและทรงพลังอย่างมาก จากนี้ไปฉันจะกินอาหารดีๆ บำรุงบำเรอตัวตนของฉัน และดูแลพวกเธออย่างดีเช่นเดียวกัน ขอบคุณเท้าที่วิเศษของฉันนะ ที่พาฉันเดินไปทุกที่ที่ฉันอยากไป ตั้งแต่เล็กๆจนเติบโตขึ้น เธอมีคุณค่ามาก ที่พิเศษมากสำหรับฉัน จากนี้ไปฉันจะทาครีมบำรุงเธออย่างดี เราจะเดินไปด้วยกันทุกก้าวอย่างมั่นคง และมีความสุขสร้างสรรค์สิ่งดีงามให้กับโลกใบนี้นะคะ ขอบคุณอวัยวะทุกส่วนในร่างกายของฉันทั้ง 32 ประการ รวมถึงจิตใต้สำนึกของฉันด้วย ฉันเก่งมากเลยนะ ขอบคุณนะที่เธอพาฉันมาถึงจุดนี้ได้ ขอบคุณนะที่ทำให้ฉันได้เรียนบทเรียนแบบนี้ ฉันรู้แล้วว่าฉันทำผิดต่อตัวฉันมากขนาดไหน ฉันรู้แล้วว่าทำไมฉันถึงดึงดูดเรื่องราวไม่ดีเข้ามาในชีวิตตลอดเวลา ฉันทำร้ายตัวเองมากขนาดไหน จากนี้ไปฉันจะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ให้สวยงามดุจเพชรที่มีคุณค่าไปด้วยกัน จากนี้ไปฉันจะรับฟังเสียงที่ทรงพลังที่เปลี่ยนความคิดในหัวของฉัน จากนี้ไปฉันจะพูดคำพูดที่สร้างสรรค์ให้กับชีวิตของฉันตลอดเวลา จากนี้ไปทุกคำพูดที่ออกจากปากของฉัน จะออกจากสติปัญญาที่ยอดเยี่ยมของฉัน ที่เรียงร้อยถ้อยคำที่ทำให้ฉันมีความสุขในหัวใจ ผู้คนที่ได้ฟังฉันก็มีความสุขเช่นเดียวกัน ฉันรู้สึกโชคดีเหลือเกิน ที่ได้ทำโปรแกรม East Banda Me มหัศจรรย์นี้เกิดขึ้น เพื่อเปลี่ยนผู้คนบนโลกใบนี้ให้ลุกขึ้นมาสร้างตัวเองให้เป็นแบรนด์กันทั่วโลก ให้คุณกอดตัวเองอย่างมีความสุขนะคะ ให้คุณรู้สึกซาบซึ้งใจ ที่คุณเป็นคนที่โชคดีที่สุดบนโลกใบนี้ ต่อให้คนทั้งโลกทิ้งคุณไป ต่อให้คนทั้งโลกไม่รักคุณ ต่อให้คนทั้งโลกทำร้ายคุณ แต่มีคนคนหนึ่งที่พร้อมจะอยู่กับคุณตลอดเวลา และตราบลมหายใจสุดท้าย นั่นก็คือตัวคุณเอง เดินไปที่หน้ากระจกค่ะ แล้วจ้องมองหน้าคุณ ให้มันสั่นสะเทือน แล้วบอกกับตัวเองว่า จากนี้ไปฉันอนุญาตให้ฉันเป็นคนใหม่ จากนี้ไปฉันอนุญาตให้ฉันมั่งคั่งร่ำรวยในทุกๆด้าน จากนี้ไปฉันจะมีชีวิตที่เจอแต่ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ จากนี้ไปฉันอนุญาตคนดีมีศีลธรรมให้เข้ามาในชีวิตของฉันเท่านั้น จากนี้ไปฉันพร้อมที่จะมีพลังบวก จากนี้ไปฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงินทุกสกุลเงินทั่วโลก จากนี้ไปฉันคือคนที่แข็งแรงและทรงพลังที่ยิ่งใหญ่บนโลกใบนี้ จากนี้ไปทุกอย่างที่ฉันคิดมันมาเร็วกว่าที่ขอ และมากกว่าที่คิดเสมอ จากนี้ไปฉันคือคนที่สำเร็จในทุกๆด้าน จากนี้ไปฉันคือคนที่มีความสุขที่สุดบนโลกใบนี้ จากนี้ไปไม่ว่าใครที่เจอฉัน เขาคือคนที่โชคดีที่สุด เป็นอย่างไรบ้างคะ คุณรู้สึกอย่างไรที่คุณได้บอกกับตัวเองแบบนี้ นี่คือการสั่งพลังจิต ด้วยโปรแกรม East Banda Me ที่จะเปลี่ยนตัวคุณให้เป็นแบรนด์ที่ดีที่สุดบนโลกใบนี้ คุณจะสามารถชนะตัวตนของคุณ คุณจะสามารถชนะใจของคุณ ไม่มีใครสามารถทำร้ายคุณได้ ไม่มีพลังอำนาจใดทำร้ายคุณได้ จากนี้ไป ฉันพบเจอแต่สิ่งดีงามเสมอ จากนี้ไป ฉันพบเจอแต่สิ่งดีงามเสมอ ทุกความมั่งคั่งเหลือเฟือ ถาโถมเข้ามาหาฉันมากมายมหาศาล จากนี้ไปฉันเป็นคนใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม จากนี้ไปฉันคือเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของฉัน คุณรู้ไหมคะว่าที่คุณฟังครูดานี้เนี่ยมาถึงตรงเนี้ยนั่นแปลว่าคุณเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุด และสิ่งนี้จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปตลอดกาล คุณจะต้องเชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณทำได้ คุณประสบความสำเร็จได้ คุณสามารถลุกขึ้นมาสร้างตัวคุณให้เป็นแบรนด์ได้ คุณจะต้องเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนความเชื่อที่อยู่ในตัวตนของคุณให้ได้ ที่อยู่ในใจของคุณให้ได้ คุณจงชนะบุคคลที่สามารถพลิกชีวิตของคุณได้ นั่นก็คือตัวคุณเอง คุณชนะคนคนนี้ได้ นั่นหมายความว่าคุณชนะทุกอย่างบนโลกใบนี้ คุณรู้ไหมคะ อย่าปล่อยให้ใครมาทำร้ายคุณ อย่าปล่อยให้เหตุการณ์หรือสถานการณ์ต่างๆ หรือเสียงของใครก็แล้วแต่มาสั่นสะเทือนในหัวใจของคุณ จงเป็นเสียงของเราเท่านั้นที่กำหนดชะตาชีวิตของเราเอง จงเป็นเสียงของเราเท่านั้นที่ตะโกนเชียร์ให้ตัวเราเอง จงเป็นเสียงของเราเท่านั้นที่ดลบันดาลชีวิตของเราเอง จนเป็นเสียงของเราเท่านั้นที่ออกคำสั่งให้กับตัวเราเอง จากนี้ไปฉันคือคนใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม บอกกับตัวเองซ้ำๆบ่อยๆ ซ้ำๆบ่อยๆ เพราะนี่คือเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดสำหรับตัวเรา ทุกคำพูดของคุณเป็นคำพูดประกาศสิทธิ์ คุณอยากได้สิ่งไหน จงพูดสิ่งนั้น อยากให้ชีวิตคุณเดินไปในเส้นทางไหน มั่งคั่งร่ำรวยขนาดไหน จงเปล่งวากาสิทธิ์ของคุณออกมา แล้วคุณจะได้สิ่งนั้น จงพูดแต่คำที่เนรมิตตัวคุณใหม่ จงพูดแต่คำที่ทำให้คุณเกิดความคิดสร้างสรรค์ที่ดี ต่อจากนี้ไป จงใช้สมองอัจฉริยะของคุณ create คำพูดใหม่ๆ เพื่อสร้างโลกใหม่ที่คุณต้องการ สร้างตัวตนของคุณใหม่ สร้างคุณให้เป็นแบรนด์ที่ยิ่งใหญ่บนโลกใบนี้ จากนี้ไปจงเปลี่ยนตัวเองใหม่ อย่ากลับไปเป็นคนเดิม คุณจงเป็นแบรนด์ในแบบที่คุณ ที่ใครไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ จงเป็นแบรนด์ที่คุณต้องการจะเป็นเท่านั้น คุณคือเวอร์ชั่นใหม่ เหมือนโทรศัพท์ที่อัปเกรดข้อมูลใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดของคุณ ความคิดของคุณ มันจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยค่ะ นี่คือประสบการณ์ตรงที่ครูดานิสอนคุณนะคะ เพราะครูดานิเชื่อว่าทุกประสบการณ์ที่ครูดานิผ่านมา เขาคือครูที่ยอดเยี่ยมที่สุดของครูดานิ ที่สามารถทำให้ครูดานิมีวันนี้ มีวันที่มาลุกขึ้นมาสอนคุณให้เป็นแบรนด์ ลุกขึ้นมาสอนคุณให้เป็นแบรนด์ที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง ให้คุณเชื่อมั่นไปเลยว่า เราเป็นคนที่โคตรโชคดีที่สุด เราเป็นคนที่เก่งที่สุดบนโลกใบนี้ เราทุกคนเป็นคนที่คู่ควรกับทุกสิ่งที่เราปรารถนา ไม่มีอะไรบนโลกใบนี้ที่เราทำแล้ว ที่เราคิดจะทำแล้วเราทำไม่ได้ จงมาเป็นลมใต้ปีก สนับสนุนกันและกัน จงปลุกพลัง mastermind ของคุณขึ้นมา จงใช้มงคล 38 ประการข้อหนึ่งให้มันชัดเจนและคมที่สุดในชีวิตของคุณ นั่นก็คือเรื่องของการคบคนค่ะ จงอย่าเสียน้ำลายของเราให้มันกลายเป็นราคาถูกกับคนที่ไม่คู่ควร จงอย่าเอาหูอันแพงของเราไปฟังและ ให้คำให้ค่ากับคนที่เขาไม่ชอบเรา จงอย่าเอาหัวใจของเราที่เขาเต้นเพื่อเราไปเจ็บช้ำกับคำพูดของคนบางคนที่ไม่ได้ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นฉัน จงอนุญาตให้ตัวคุณอยู่เหนือดราม่าทั้งปวง ฉันคือคนใหม่ที่ไฉไลฝ่าเดิม ฉันคือคนใหม่ที่ยิ่งใหญ่ฝ่าเดิม ฉันคือความมั่งคั่งเหลือเฟือ อย่าให้ใครมากำหนดเหตุการณ์ในชีวิตของคุณ อย่าให้ใครมาลุกล้ำสิทธิอันชอบธรรมในจิตวิญญาณของคุณ จงปลุกมันขึ้นมา จงให้ตัวเองรับรู้ว่าคุณคือเจ้าชะตาชีวิตของคุณ คุณคือเจ้า ชะตาชีวิตของคุณ จงปลุกมันขึ้นมา แล้วบอกกับตัวคุณว่าจากนี้ไปจงฟังคำสั่งฉันเท่านั้น จากนี้ไปจงรับคำสั่งฉันเท่านั้น จากนี้ไปจงปฏิบัติตามคำสั่งของฉันเท่านั้น เพราะฉันคือนายของเธอ เป็นไงคะทุกคน คุณรู้สึกมีพลังอันยิ่งใหญ่หรือเปล่า คุณรู้สึกว่ามันมีพลังอันยิ่งใหญ่อยู่ในตัวตนของคุณหรือเปล่า ครูดานิสอนไปขนลุกไปนะคะ ครูดานิรู้เลยว่าทุกคนบนโลกใบนี้ เมื่อได้เรียนรู้เทคนิควิธีการเปลี่ยนตัวคุณให้เป็นแบรนด์ วิธีการดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวย วิธีการสร้างตัวเองให้เป็นแบรนด์ คุณอยากจะมั่งคั่ง อยากจะร่ำรวย อยากจะประสบความสำเร็จแบบไหนอย่างไร คุณสามารถเนรมิตได้ตามที่คุณต้องการตามที่คุณปรารถนาเลย คุณจะได้รู้ว่าการเปลี่ยนตัวคุณให้เป็นแบรนด์เนี่ยมันง่ายมากๆ โปรแกรม East Brandami ออกแบบมาสำหรับคนที่ดีที่สุด โปรแกรมนี้นะคะจะทำให้คุณกลายเป็นคนที่เก่งอย่างมีคุณค่า คุณจะเปลี่ยนแปลงชีวิตและสร้างผลงานอันยิ่งใหญ่ เพื่อที่จะมายืนเคียงข้างครูดานิ คุณจะมีส่วนในการช่วยเหลือผู้คนบนโลกใบนี้ให้เขาลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิต ครูดานิเชื่อนะคะว่ามันเป็นแบบนั้น เพราะครูเชื่อเสมอมาว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้มันมั่งคั่งเหลือเฟือ และมันเพียงพอสำหรับทุกคน จงลุกขึ้นมาสร้างตัวเองให้เป็นแบรนด์ค่ะ เพราะทุกอย่างบนโลกใบนี้มันมั่งคั่งเหลือเฟือสำหรับคุณ เป็นอย่างไรบ้างคะว่ากับบทเรียนที่ครูดานิสอนคุณ คุณได้เรียนรู้แล้วคุณมีความรู้สึกซาบซึ้งใจ มันสั่นสะเทือนขนาดไหน นี่คือเหตุผลที่ครูดานิบอกคุณว่าคุณจะต้องมาเรียนสดกับครูดานิ มันเป็นโอกาสของคุณที่คุณจะได้เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ลุกขึ้นมาสร้างแบรนด์ที่เป็นตัวตนของคุณจริงๆ ให้คุณมาเรียนกับครูดานินะคะ วันที่ 29-30 เมษายนนี้ค่ะ มันจะเป็นโปรแกรมที่จะเปลี่ยนตัวคุณเป็นคนใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม สามารถทักมาที่ LINE แอดครูดานินะคะ เรื่องราคาเนี่ย อย่าไปสนใจ ไม่ว่าราคาเท่าไหร่ การโปรแกรมตัวคุณใหม่ มันคุ้มค่าแน่นอน รีบทักมาก่อนที่จะเต็มนะคะ ในบทเรียนครูดานิจะสอนเรื่องของการตลาดการขาย แต่หลักๆเลยก็คือการสร้างตัวคุณให้เป็นแบรนด์ที่ใช้ไรฝ่าเดิม การสร้างตัวคุณให้เป็นแบรนด์ในแบบของคุณที่ไม่มีใครสามารถลอกเลียนแบบได้ ถ้าคุณไม่ตัดสินใจมาเจอครูดานิในวันที่ 29-30 เมษายนนี้ คุณอาจจะต้องรอไปอีกหลายเดือนนะคะ เรื่องราคาเท่าไหร่ คุณสามารถคิดเอาเองได้เลย เพราะนี่คือชีวิตของคุณ อย่าให้ตัวเงินมากำหนดว่าฉันมาไม่ได้ ครูดานี้นะคะ ตั้งเป้าหมายว่าปีนี้จะสร้างคนให้เป็นแบรนด์ 1,000 คน ถ้าใครอยากเปลี่ยนตัวเองให้เป็นแบรนด์ มาเจอกันนะคะ วันที่ 29-30 เมษายนนี้ ทักไลน์ครูดานี้มาได้เลยค่ะ ก่อนที่มันจะเต็ม แล้วคุณจะเสียดายที่ไม่ลุกขึ้นมาเป็นแบรนด์ Is Brandami เปลี่ยนคุณให้เป็นแบรนด์